ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นตัวแทนผู้บัญชาการทหารบกนำผู้แทนหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดลพบุรีวางพวงมาลาวันนวมินทรมหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้าค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรี ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรภายในค่ายภูมิพลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีพลโทวัฒนาฉัตรรัตนแสงผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานนำผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีกว่า สามสิบ หน่วยงานเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมทั้งนำผู้บังคับหน่วยทหารผู้แทนหน่วยงานร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชการะต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชในโอกาสเดียวกันนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษยังได้เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกในการวางพวงมาลาของกองทัพบกพร้อมกล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทยอย่างเป็นอเนกอนันต์ตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อก่อเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ประเทศชาติและประชาชนทรงอุทิศเวลาในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นธุรกันดารในภูมิภาคต่างๆเพื่อช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้นพร้อมทั้งร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีเนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ เจ็ด วันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษยังได้เป็นประธานนำผู้เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลตลอดจนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาและคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีว่าวันนวมินทรมหาราชซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่